เทวปุตโตอันว่าเทพบุตรปุจฉิถามแล้วว่า ตวังอันว่าเธอ ทิตา เป็นผู้ดำรงอยู่แล้ว ตัทธาสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีนั้น กาลังสิ้นการกิตกังมีประมาณเท่าไร อาสิย่อมเป็นอิติดังนี้ สาเทวธิตาอันว่าเทพธิดานั้นอาหะกล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นายอาหังอันว่าดิฉัน ทัสสมาสัจเยนะละ นิพพตาตรงนี้รวบแปลนะครับตั้งแต่ทัสสมาสัจเยนะจนถึงนิพพตานะครับ เป็นผู้ออกมาจากคำว่านิพพตานะครับคำว่าเป็นผู้ นิคมิตวา ออกแล้ว มาตุกุชิโต จากท้องของมารดาทัสสมาสัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งเดือนสิบ คันตวาไปแล้วปฏิกุลังสู่ตระกูลแห่งผัว สุรสวัสสกาเล ในการแห่งตนมีการฝนสิบหก วิชายิตวาคลอดแล้วปุเตซึ่งบุตรทั้งหลายจตาโรสีกตวากระทำแล้วปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลายทานาทีนี้มีทานเป็นต้นปเทตวาปรารถนาแล้วตุมเหซึ่งท่านทั้งหลาย อาคันตวามาแล้ว นิพพตาบังเกิดแล้วนิพพตาแปลสองครั้งนะครับตอนแรกเราแปลว่าเป็นผู้นะครับตอนนี้เราแปลว่าบังเกิดแล้วนะครับ สันติเก ในสำนักตุมหากังเอวะของท่านทั้งหลายนั่นเทียว อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ เทวปุตโตอันว่าเทพบุตรปุจฉิถามแล้วว่า อายุอันว่าอายุ มนุษย์สานังของมนุษย์ทั้งหลายกิตกัง เป็นอายุมีประมาณเท่าไรโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ สาเทวทีตาอันว่าเทพธิดานั้นอาหากล่าวแล้วว่า อายุอันว่าอายุมนุษย์สานังของมนุษย์ทั้งหลาย วัสสะสตมตัง เป็นอายุมีร้อยแห่งปีเป็นประมาณโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เทวปุตโตอันว่าเทพบุตรปุจฉิถามแล้วว่า อายุอันว่าอายุมนุษย์สานังของมนุษย์ทั้งหลายเอตกังเอวะมีประมาณเท่านี้นั่นเทียวหรือ อิติดังนี้ สาเทวธิตาอันว่าเทพธิดานั้นอาหะกล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นายอามาจ้าเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เทวปุตโตอันว่าเทพบุตรอาหะกล่าวแล้วว่า มนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเอตกังอายุงคเหตวานิพตา ผู้ออกมาจากนิพพตานะครับ ถือเอาแล้วซึ่งอายุมีประมาณเท่านี้บังเกิดแล้ว สุตตปมัตตา เป็นผู้ประมาทแล้วเพียงดังหลับแล้ว หุตวาเป็นกาลังยังการอติกาเมนตีย่อมให้ก้าวล่วง กิงนุโขหรือโนแล อุทาหุหรือว่าเตมนุสสารว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นกโรนติย่อมกระทำปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลายทานาทินิมีทานเป็นต้น อิติดังนี้ สาเทวทีตานว่าเทพธิดานั้นอาหากล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายวาเจธาย่อมกล่าวกิ่งวจนังซึ่งคำอะไร มนุษย์สา อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย นิจจัปปมัตตา เป็นผู้ประมาทแล้วเนืองนิด อสังขยยังอายุงคเหตวานิปตาวิยะ เป็นราวกับว่าผู้ถือเอาแล้วซึ่งอายุ มีอสงไขยเป็นประมาณบังเกิดแล้ว อชรามราวิยะเป็นราวกับว่าผู้ไม่แก่และไม่ตายโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ มหาสังเวโคอันว่าความสลดใหญ่อุทปาธิได้เกิดขึ้นแล้วมาลาภาริเทวปุตตสะแก่เทพบุตรชื่อว่ามาลาภารีว่า กิระได้ยินว่ามนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย วัสสะสตามตังอายุงคเหตวานิพัตตา ผู้ถือเอาแล้วซึ่งอายุมีร้อยแห่งปีเป็นประมาณบังเกิดแล้วปมัตตา ประมาทแล้วนิปชิตวานอนแล้วนิทายันตีย่อมประพฤติหลับ มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย มุจจิตสันติจากพ้นทุกขาจากทุกกทานุโข ในการไรหนอแล อิติดังนี้